ไข่ลูกนกกระทาของอร่อยและหากินยากมาอีกแล้วจ้า เห็นพี่แม่ค้าบอกว่าลงทีไรตะกร้าบินทุกทีงั้นไม่เป็นไรใครที่ตะกร้าหายทำตามวิธีนี้ กดเข้าที่โปรไฟล์ของบะหมี่หลังจากนั้นมันจะพามาหน้าช่องกดตะกร้าหน้าช่องก็จะเจอกับตะกร้าไข่แบบนี้จ้าไข่ลูกมีสั่งจากร้านนี้ร้านเดียวเท่านั้นนะอยากสั่งถูกร้านแนะนำให้กดตะกร้าที่หมีแนะนำเด้อรอบนี้จัดกับตำเส้นเล็กจวดๆพี่น้องขาไปรับชมความแซ่บ
ไข่ลูกนกกระทากับตำเส้นเล็ก พูดเลยนะจ๊ะว่าไข่นกกระทาอร่อยกว่าไข่เป็ดมากๆ น้ำจิ้มข่าที่เขาแถมมา ไปจ้าคำใหญ่ๆ อื้อหือ สุดๆ อื้อหือเกลือพริกไทย อืม โอ้โห อืม อืม ช่ำๆ
อยากแนะนำให้ทุกคนลองสักครั้งสำหรับมือใหม่เปิดใจลองตัวนี้ดีที่สุด